อ๋อเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ภายในนะครับที่แกะออกมาแล้วก็มาเห็นภาคจ่ายไฟที่เป็น power pack นะครับตัวนี้นะครับ เออคือ power pack นี่สุดยอดมากนะครับนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า power pack นะนี่นะเดี๋ยวผมไปถอด power pack ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะมีปัญหาตรง power pack นี่แหละพอดีผมมี ไอ ซี อยู่พอดีนะครับตัวนี้ นะครับ ไอ ซี เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม นะครับมีอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับแต่ต้องถอด power pack ออกแล้วก็ซ่อม power supply นะครับนะ แล้วค่อยมาว่ากันต่อว่าไฟมันไม่เข้าเพราะเหตุใดถอด power pack ออกก่อนนะครับนะ นี่ก็คือ power pack ที่ถอดออกมานะครับ เขาเรียก power pack นะนี่นะนี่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  power pack นะครับ มันสุดยอดมากเลยนี่นะ ซ่อมง่ายใส่ง่ายไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามเอา power pack ใส่จบทุกงานโอ้โหสุดยอดมากเลยครับนะ <laughs> แต่ผมก็มี ไอ ซี มันอยู่นะครับผมก็เลยต้องถอด power pack ตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในส่วนที่เหลือ อันนี้จะกล่าวถึง power pack ก่อนในกรณีของบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจไอ้ไอ้สิ่งที่ power pack นี่ทำไมมันง่ายอย่างนี้นะครับมีสายสองเส้นให้เลือกใช้สามเส้นให้เลือกใช้ สีแดงสีดำสีน้ำเงินนะครับ มันสุดยอดมากสีแดงเอาไปลงขา ขา C นะถ้ามันเป็นวงจรทรานซิสเตอร์ ถ้ามันเป็นวงจร ไอ ซี ถ้ามันจะเป็นวงจร MOSFET ก็ไปลงขา drain ขาสีดำ ถ้าเป็นวงจรทรานซิสเตอร์ลงขา E ถ้าเป็นวงจร MOSFET ลงขาซอสนะนะครับนะและทีนี้ power pack คุณก็สามารถที่จะทำงานได้เลย อยากให้ไฟออกน้อยออกมากหมุนปรับที่ วี อาร์ ตัวนี้ ปรับปึ๊บ ทวนเข็มนาฬิกามาต่ำสุดไฟออกน้อยปรับหมุนปื๊ดไปตามเข็มนาฬิกาจนสุดไฟออกจนสุดออกมาก ง่ายมากซ่อมได้ทุกเครื่อง แต่ผลที่ตามมาก็คือมันทีบางครั้งมันวงบานวงจรมันไม่เสถียร <laughs> มันไม่เสถียรคือถ้าเอามาใส่ในทีวีนะบางรุ่นนะครับไฟร้อยเกินแล้ว ไฟสิบสองโวลต์ยังไม่พอปาบขึ้นไปให้ไฟสิบสองโวลต์พอไฟร้อยเกินไปมากเลยนี่ครับเกิดความไม่เสถียรนะครับบางรุ่นเกิดเป็นเส้นยุกยุกยิกยิกยับยับนะเกิดเป็นเส้นนะเหมือนเม็ดข้าวสารนี่ครับเต็มหน้าจอไปหมดเลยมีหลายแบบหลายอย่างนะครับที่มันมีปัญหามานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของเครื่องนี้ใส่ power pack มานะครับ ด้วยการที่ผมมีในส่วนของ ไอ ซี เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม ผมก็จะเอา ไอ ซี ตัว หกเจ็ดห้าสาม นั่นเราใส่นะครับมันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะก็เลยต้องถอด power pack นี้ออกไป power pack ตัวนี้ ซ่อมได้ด้วยนะนี่ถ้า MOSFET มันช็อตเปลี่ยน MOSFET นี่ก็ได้เนี่ยตัว MOSFET เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สตาร์ทไม่ไม่ทำงานเปลี่ยน R start สองร้อยยี่สิบ เค ตัวนี้ก็ทำงานได้ทำงานไปแล้วไม่เสถียรภาพเกิดมีปัญหาเปลี่ยน ไอ ซี ก็ยังได้เลยนะครับเพราะวงจรนี้เนี่ยมันซ่อมได้ซ่อมง่ายแกะอะไรเปลี่ยนได้สบายมากใช้ไปนานๆซีแห้งซีบวมเปลี่ยนซีเหมือนกันเลยนะครับโอ้ยดวกเป็นดวกนะครับในกรณีนี้ก็คงจะต้องหมดความหมายแล้วล่ะสำหรับเครื่องนี้ที่ใส่มา <laughs> ผมก็จะตัดออกนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนแล้วก็มาดูวงจรว่าถ้าเราเอาออกแล้วนี่เราก็มาวิเคราะห์วงจรแล้วก็จะใส่ ไอ ซี เข้าไปมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยการใส่ปลอปลอการใส่เพิ่มอีกสักหน่อยเกี่ยวกับ power pack นี่ไงถ้าจะเอามาใส่กับแท่นนี้นี่ไงนี่ลงเนี่ยเห็นไหมสีแดงลงขาเดนนะนะครับมันจะเขียนว่าตัว D อยู่นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ จี เอ็น ดี นี่ก็เอาสีดำนี่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนแค่นี้คุณก็ได้ภาคจ่ายไฟที่พร้อมทำงานโดยไม่ต้องไปแตะต้องอุปกรณ์ใดๆเลยก็ได้อู้มันง่ายมากจริงๆเลยนะครับ <laughs> แต่ผมก็มี ไอ ซี ดังที่กล่าวนี่แหละผมก็จะเอา ไอ ซี ใส่เด้อทีนี้เนี่ยเห็นตัวนี้นะครับเป็นมันมีรอยดำๆมันเหมือนจะมีอะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะนี่นะวิเคราะห์แล้วนี่นะมันเป็นดำๆเลยนะแล้วก็ดูฟิวด้วยนะครับดูฟิวดูฟิวแล้วดูไม่ขาดนะครับไม่ขาดเลยนะฟิวนี่นะเออไม่ขาดนะครับครับฟิวสวยงามมากฟิวสิบแอมป์ด้วยนะจริงๆแล้วเขาให้ใส่เท่าไหร่เนี่ยเขาให้ใส่ห้าแอมป์นะครับนะพอดีมันมีสิบแอมป์อยู่ในนี้นะ <laughs> นะครับฟิวโตเกินไปอยู่นะครับนะเอาเอาห้าแอมป์ก็พอนะเพื่อนนะนะครับใส่ห้าแอมป์แล้วก็เราก็จะมาเช็คดูว่าไดโอดพวกนี้ R พวกนี้มันขาดอยู่หรือเปล่านะครับในวงจรนะครับเหตุผลที่เขาใส่ power pack มาแล้วก็อาจจะณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยอาจจะหาในส่วนของ ไอ ซี ไม่ได้ ไอ ซี มันอาจจะหมดจากท้องกระตาไปนะครับนะก็เลยใส่ power pack มาประมาณนั้นนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยมีอยู่แล้วก็เอาทันเอา ไอ ซี ใส่ทำความสะอาดตรงนี้นะครับเออสำลีเอาชุบทินเนอร์แล้วก็ล้างออกนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเราจะล้างออกได้ไหมมันอาจจะมีตัวอะไรมาอยู่ตรงนี้หรืออาจจะมีไฟกระโดดอะไรก็ได้นะครับเนี่ยแต่มันก็อาจจะไม่มีส่วนอะไรในการทำงานของวงจรหรือความผิดพลาดของวงจรว่าไม่ทำงานหรอกเนื่องจากว่ามันช็อตอยู่ตรงนี้มันไม่ได้แตกอยู่ตรงนี้นะครับผมว่ามันอาจจะเสียหายที่ไอตัว power pack เองนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราก็คงจะไม่ไปซ่อม power pack หรอกอ่าเราจะซ่อมวงจรให้มันกลับคืนสภาพเมื่อใช้ เอส ที อาร์ นะครับล้างครับทีนี้ อ่ะดูนะครับ เอาสำลีมาจุ่มทินเนอร์หน่อย หรือจะเทใส่อย่างนี้ก็ได้ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยเนี่ยมาลองดูโอ้ยมันออกจริงๆด้วยนะครับเนี่ย เออทำความสะอาดจุดนี้ก่อน ว่ามันมีอะไรไม่ดำปิดปีอยู่นี่นะครับ ผมดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ มันก็แค่ดำนะมั้งเนี่ยนะ หรืออาจจะเป็นการช็อตแล้วมีไฟกระโดดมาเป็นดำๆนะครับนะ แล้วก็น่าจะแค่นั้นแหละ ตัวนี้ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เขาเรียกว่า เอ็น ที ซี นะตัวนี้นะ ค่าความต้านทานมันเหมือน R เลยนะครับ เออเหมือน R เลย แต่ว่าเมื่อความต้านทาน ค่าความต้านทานจะสูงขึ้นในกรณีที่เจ้าตัวเนี้ย ตัวมันร้อนขึ้นนะครับ กล่าวไว้หลายคลิปอยู่นะครับ ในกรณีของ เอ็น ที ซี นะครับนะ มีสีฟ้าไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้านะมันมันเป็น แซด เอ็น อาร์ แล้ว ตัวนี้ มันจะมีสีเขียวๆแบบนี้ หรือว่าตัวดำๆนะครับนะไอ้พวกนี้นะครับ สีอื่นนี่ก็ สีน้ำตาลก็เคยเห็นอยู่ นอกเหนือจากนั้นผมก็ยังไม่เคยเห็นหรอกนะครับ แต่มันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเห็น ผมก็เห็นบ่อยๆหน่อยก็สีดำ แล้วก็สีเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเราทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ตรงไหนมันมีฝุ่นมีอะไรทำความสะอาดออกก่อนนะครับ เราจะได้มองเห็นอุปกรณ์นะครับ ว่าอุปกรณ์มันแตกมันไหม้มันดำมันอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ก็ดูสวยงามดีดีอยู่นะครับนะ ก็คงจะต้องถอดในส่วนของ power pack นี้ออกนะครับ แล้วก็มาพิจารณานะครับต่อไปนะครับ ว่าเราจะพิจารณาตัวไหนบ้างอย่างไรนะครับ ล้างนะครับล้างก่อนเออเราจะได้มองเห็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่พอที่จะเสียได้นะครับ ถ้ามองด้วยสายตาแล้วถ้าพวก R พวกอะไรไม่แตกนะครับ ถ้า R มันไม่แตก R มันไม่ทะลุปูโป่ง C มันไม่บวมไม่อะไรก็เอาเราก็มาดูในส่วนของ Zener ไดโอดที่ควรจะดูนะครับเพื่อน แท่นนี้ แท่นนี้คือ เค เอส ดี บี เค เอส ดี บี นะครับนะ แท่นวงจร เค เอส ดี บี SAMSUNG นะครับ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ อ่ะทีนี้ทำความสะอาดแล้วมันจะมีมันจะมีซีเนอร์ให้เราดูก็คือเนี่ยเลย นี่เลยนี่เลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ซีเนอร์ไดโอด ถอดก่อนนะครับ เส้นนี้ถอดก่อน นะครับซีเนอร์ไดโอดตำแหน่งนี้นะครับ ดี แปดหนึ่งสี่ นี่ช็อตไหมนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ ไอ ซี เข้าไปเรามาดูก่อนครับ แล้วเราก็ไปดูไฟสามร้อยมัน ก่อนที่จะไปดูไฟสามร้อยเอาดูก่อนนะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้ช็อตไหม ดี แปดหนึ่งสี่ เอาดูก่อน ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมอ่าได้นะครับ มิเตอร์ผมรู้สึกว่ามันจะแหมมุมมันไม่ได้นะครับนะ มันสะท้อนแสงย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมนะครับนี่ซีเนอร์ไดโอดมันจะเปราะบางหน่อยนะครับ เนี่ยก็ดีอยู่แล้วก็ดู แซด ดี แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เป็นไงบ้างแปดหนึ่งสี่ ก็อ่าดีอยู่นะครับ แล้วก็ตามมาพวก แซด ดี ต่างๆนะครับนะแปดหนึ่งแปด เป็นยังไงครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมนะครับว่าในวงจรก็รู้อยู่นะครับพวกนี้ นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่นะครับแล้วก็ตามด้วยซีเนอร์แปดศูนย์เจ็ดพูดง่ายๆก็คือวัดหมดทุกตัวนะครับอยู่นี่นะครับ อ่าดีอยู่นะครับอ่าไดโอดทุกตัวเลยนี่ครับ อ่าก็ดีอยู่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะพวกไดโอดเนี่ยนะครับ อ่าแล้วตัวนี้ด้วย อ่าก็ดีอยู่นะครับเพื่อนอ่าเห็นไหมครับดีอยู่ และทีนี้เรามาดูไฟสามร้อยโวลต์นะครับไฟสามร้อยมีหรือเปล่านะครับนะ อ่าเดี๋ยวต้องจัดมุมดีๆก่อนนะครับเนี่ยเออจัดมุมดีๆก่อนนะครับ เรามาดูไฟสามร้อยกันนะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความ ดูง่ายอ่านง่ายก็ต้องใช้มิเตอร์แบบตัวเลขนะครับนะ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูไฟสามร้อยนะครับในวงจรมีหรือเปล่านะครับนะ ทำไมมันถึงไม่ทำงานนะครับ power pack มันเสียจริงๆหรือเปล่านะครับทีนี้เราจะปล่อยไฟเสียบปลั๊กไฟแล้วก็มาดูไฟสามร้อยโวลต์นะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้ามานะครับเสียบแล้วนะครับ ไฟสามร้อยจะอยู่ตรง C นี่นะครับนะ นี่ขั้วลบอยู่ด้านนี้ขั้วบวกอยู่ด้านนี้ตามสีของสายมิเตอร์เลยนะครับดูนะครับ โอ้สามร้อยสิบโวลต์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ามานะครับมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ขดลวดแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะครับเพื่อน เปิดไฟสามร้อยเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ มาแล้วแล้วก็มาขามาที่ขาเด่นของ ในส่วนของ เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม ตัวนี้นะครับ ทีนี้ไฟสามร้อยมาแล้วแล้วทีนี้มาดูว่าไฟเลี้ยง ไอ ซี เนี่ยมันมาหรือยังนะครับไฟเลี้ยง ไอ ซี มันอยู่ตรงไหนครับนี่ไงครับ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี นะครับเพื่อนนี่นะนี่นะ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 นี่ตรงนี้นะครับ นั่นไงสามสิบเอ็ดโวลต์สามสิบเอ็ดโวลต์ ไฟตัวนี้อยู่มันสักเท่าไหร่ล่ะยี่สิบเก้า สามสิบสอง สามสิบสี่ก็มีนะครับแล้วแต่วงจรไม่เหมือนกันแล้วแต่มิเตอร์มาวัดแตกต่างกันได้บ้างไม่เป็นไรในกรณีที่มันยังไม่ใส่ ไอ ซี นะครับจะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ จุดนี้นะครับจุด วี ซี ซี เห็นไหมครับสามสิบเอ็ดโวลต์ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับเราถอดปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดปลั๊กแล้วแล้วทีนี้ก็ ถ้าในกรณีถอดปลั๊กแล้วถ้าเราไม่มีหลอดไฟมาเอาออกนะครับ ไฟมันจะค้างที่ C ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปจับไปบายไปแตะไปต้องไปสัมผัสเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง มันก็จะไหม้ผิวหนังเรานะครับเพื่อน การไหม้ผิวหนังนะครับถ้าเกิดว่า C ตัวนี้มันมีไฟแรงสูงไหม้ผิวหนังมันจะไหม้ทะลุลงไปถึงเนื้อ ห้าวันก็ไม่หายนะครับมันไม่เหมือนไฟดูดนะถ้าไฟ เอ ซี เนี่ยมันดูดนะครับไฟ เอ ซี เนี่ยมันดูดมันดูดมันจะไม่ไหม้ผิวหนังลงไปมันจะไหม้ผิวหนังด้านนอกนะ เอ ซี นะครับ เออควรอุดเอาเลยไหม้ผิวหนังด้านนอกแต่ถ้าเป็น ดี ซี มันจะไม่ไหม้ผิวหนังลงไปในซีนเรานะครับ เซายาก เอาออกซะนะครับ นะครับเอาออกแล้วนะครับเอาหลอดไฟนี่เอาออกเอาขั้วมันเอาออกแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เอาลิ้นเลียนะครับไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่ ไอ ซี เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสามเข้าไปตามแผนการเลยทีเดียวเชียวนะครับ เนี่ย ในที่นี้เราก็มาดูพื้นผิว ผมผมมาดูพื้นผิวแล้วรู้สึกว่าซิลิโคนมันจะแห้ง เนี่ยซิลิโคนแห้งขูดออกสักหน่อยนะครับ แหม ซิลิโคนนี่ทำไมมันแห้งจังเลยนะครับ ขูดออกขูดออก ขูดออกสักเล็กน้อยแล้วเนี่ยพอที่จะเอาทินเนอร์เนี่ยมาล้างได้นะครับนี่ทินเนอร์นะนี่นะทินเนอร์นี่เวลาใส่ขวดนะเพื่อนนะเพื่อนใส่ขวดแบบนี้นะครับอย่าไปใส่ขวดสวยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนที่มาเล่นด้วยมันจะกินนะครับตาเหลือกออกเหลือกออกยากขึ้นศาลนี่ก็ลำบากเลยครับไปปัว <laughs> ไปล้างท้องทันก็ทันถ้าล้างท้องไม่ทันขึ้นศาลนะครับ กระทำการโดยประมาททำให้คนอื่นมากินเทนเนอร์ ทำให้เพื่อนถึงแก่ความตายโอ้ย นะครับทำความสะอาดนะครับทีนี้ก็ เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม นะครับเอามาใส่ตรงนี้ทาซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อน ข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปมันน่าเบื่อ นะครับทีนี้ก็ทำการบัดกรีซะนั่นเองนะ มาดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับทีนี้นะหลังจากที่เราใส่ ในส่วนของ ไอ ซี เข้าไปวัดไฟแล้วมีไฟแล้วอะไรแล้วใน เอส ที อาร์ ของเราก็เอาใส่เข้าไปย้ำอีกทีหนึ่ง เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม นะครับ ในกรณีของเพื่อนที่กำลังซ่อมอยู่แล้ว ไอ ซี มันหายไปหรือว่าถูกใส่ power pack มาแบบนี้เพื่อนก็ใส่เลย เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกเจ็ดห้าสาม เป็น SAMSUNG ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับแท่น เค เอส ดี บี นะครับนะนี่ใส่เข้าไปบัดกีหน่อยไม่มีอะไรทำก็บัดกีย้ำไปย้ำมาอยู่น้ำมูนี่ละนะครับเพื่อน โอ้ย แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล้างหน่อยล้างหน่อย ล้างแบบนี้เห็นไหมครับสะอาดสะอ้าน แวบมาเห็นไหมครับ แต่ทีนี้มั่นใจแล้วหรือมั่นใจแล้ว ดูแผ่นวงจร วิดีโอแอมหน่อย ถามว่าปลดฮอไหมก็แล้วแต่จะปลดปลดอะไรไหมแล้วแต่จะทำ แต่ในที่นี้ขี้เกียจทำ วัดไฟเลย นะครับ ความขี้เกียจมันจะมาเป็น เรียกอะไรอ่ะ ขี้เกียจมันความขี้เกียจมันจะมาเป็นระยะระยะ นะครับ จับกาวซะนะครับ <laughs> ห่อกระบวัดแม่นห่อไตกระบจัก นี่ครับ บางทีเราก็ข้ามขั้นได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะครับ ข้ามขั้นตอนไปไปทำทุกขั้นตอนมันเหนื่อย เออทำไปทำมาทีนี้อาจจะไม่วัดไฟเปลี่ยนไอซีเลยก็มีนะครับแล้วแต่ใครเลยนะครับ วัดไฟตรงไหนวัดไฟตรง C ไฟร้อยตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แฟบ มันระบายสีดำๆมันนี่มี L เนี่ยเห็นไหมนี่มี L เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมันจะมีไดโอดอยู่เนี่ยนี่ออกมาจากขานี่เนี่ย อ่าออกมาจากขาตัว switching power supply ผ่านมามีไดโอดปุ๊บนี่มาวัดตรง C เนี่ย ไฟตรงนี้ร้อยกว่าได้เท่าไหร่ร้อยไฟ C ไฟร้อยเสียบปลั๊กได้ร้อยยี่สิบสามโวลต์ ร้อยยี่สิบสามโวลต์ถูกต้องแล้ว ในวงจรบอกว่าร้อยยี่สิบห้าออกมาร้อยยี่สิบสามจัดไป ทีนี้ได้ยินเสียงไอซีลั่นแล้ว มีไฟออกแล้วทีนี้ทำไงต่อครับเสียบแผงวิดีโอแอมเข้าไปที่ตูดหลอดภาพ มันจะมีภาพให้ผมเห็นไหมเนี่ยฮะมันจะมีตัวหนังสือมันจะมีตัวหนังสือมันจะมีภาพมันจะมีดาราหรือเปล่าแต่ในกรณีนี้คงไม่มีดาราเนื่องจากว่าสัญญาณวิดีโอแอม สัญญาณในส่วนของวิดีโอยังไม่ได้ถูกเสียบฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดว่ามันจะมีภาพอย่างมากมันจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวๆหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ดู โอ้ไม่มีสัญญาณมันขึ้นมาแบบนั้นตัวหนังสือสีเขียวให้เพื่อนดูกันเลย นี่ไงไม่มีสายันที่ว่านะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็เอาสายันมาต่อเข้า ดูแลจุดบัตรกีให้เรียบร้อยแล้วก็รวมไปถึงการเสียบสายลำโพงนี่ก็อย่าลืม เสียบในส่วนของ เจ้า ปลั๊กดีกับซิงคอยนี่ก็ให้มันเรียบร้อยด้วยนะครับ ในทีนี้เราก็จะมาดูรูปดูภาพรูปเงามันนะครับ จุดบัตรกีนี่ก็สำคัญไอ้พวกนี้หลวมไหมเนี่ยดูด้วยไอ้ตรงไฟแบกเนี่ยนะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่ได้การอีกนะครับ อ่ะดูภาพกันเลย ฟิวก็เปลี่ยนเป็นห้าแอมป์เรียบร้อย
นั้นเราจะได้ช่างมืออาชีพ
ลูกค้า
ความเนี้ยบ handmade เลยแบบ
ลูกค้าเสียบเอวี สอง มาเราก็ลอง เอ วี สอง
นะครับเราผลิตแต่ละ
แล้วค่อยมาลอง เอ วี หนึ่ง ก็ได้
เป็นเขาเรียกเป็นมวลสาร
แล้วอย่าลืมปรับคืนไป
ด้วย
เอ วี สอง กับลูกค้าด้วย เผื่อลูกค้ากลับคืนไปแล้วต่อ เอ วี ไม่ถูกแล้วไม่ได้อีกแหละ
รวยคุณจะได้ไอ้ไข่
แล้วทีนี้
กี่ชิ้นด้วยกันคุณผู้ชมถือว่าคุ้มค่า
ทีวี SAMSUNG เครื่องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพก็ดูชัดเจนดี
ค่ะอย่างแรกชิ้นแรกที่คุณผู้ชมได้ไปเป็นรูปหล่อองค์ลอยไอ้ไข่ขนาดเจ็ดเซนอันนี้เอาไว้ตั้งบูชาในบ้านหรือที่ร้านค้าเหมือนกันค่ะกับสมุดไอ้ไข่เรียกได้ว่าพกโชคดีๆไปกับเราตลอดเวลาได้ด้วย
นะครับ ใส่ power pack มาถอดออกใส่เอ ซี STR ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้ไข่เนี่ยมันยกมือไหว้เนี่ย ครับเสร็จแล้วนะครับนะ
และยังมีกับผ้ายันค่ะสองแปดชิ้นไปด้วยอีกหนึ่งชิ้นค่ะย้ำว่าสี่ชิ้นแบบนี้ปกติแล้วก็คือ
แจ๋ว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ SAMSUNG เครื่องนี้
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
เอส ที อาร์ดับเบิลยูหกเจ็ดห้าสามใส่เข้าไปตัวเดียวทำงานได้เลย
แต่วันนี้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแบบไม่ต้องบินไปถึงนครศรีธรรมราชนะคะ
แจ๋วมากสลิมเครื่องนี้
แค่โทรหาเราโปรโมชั่นของคุณก็คุ้มค่ามากเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
จบการทำงาน ก็คงจะต้องพบกันคลิปหน้า
บาทเท่านั้นเองใช่แล้วก็รวยก็ร่ำรวยไปด้วยกันนะ
สวัสดีครับ